สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคุยข่าวเช้า ทางสถานีวิทยุ Smart Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ จังหวัดขอนแก่น สถานีวิทยุ Smart Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ และก็ยังสามารถติดตามรับฟังได้ทางวิทยุดิจิทัลช่อง แปด ที่ขอนแก่นและมหาสารคาม พร้อมกันนี้ก็มีการออกอากาศทางวิทยุออนไลน์นะครับ ควบคู่กันไปในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท smartradio thailand ดอท คอม ฟังได้ทั่วไทย ดังไกลไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็รายการคุยข่าวเช้าของเรานะครับ ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook และ YouTube ช่อง Smart Radio Thailand ด้วยอ่ะใครสนใจก็เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังเพิ่มเติมกันได้ตั้งแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไปจนถึงเวลา เก้าโมงเช้านะครับ พบกันวันนี้ครับเป็นวันเที่ยวสำหรับงานเทศกาลตรุษจีนกันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยว แล้วก็ความคืบหน้าเกี่ยวกับตัวเลขที่น่าสนใจทางด้านเศรษฐกิจกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามีข่าวดีเริ่มต้น จากทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ เปิดเผยสถิติย้อนหลังตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ พบว่านักท่องเที่ยวทั้งนักท่องเที่ยวคนไทยเองนะครับที่เดินทางเที่ยวภายในประเทศของเรานะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้นก็เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยกันคึกคักตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ เรื่องนี้คุณณัฐริยาทวีวงศ์ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่าจากสถิติย้อนหลังตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา พบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกกลุ่มประเทศ ส่งผลให้ยอดนักท่องเที่ยวแตะระดับหลักแสนรายต่อวันมาโดยตลอด และช่วงนี้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศไทยวันละกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน ซึ่งแนวโน้มดังกล่าวนี้เป็นผลมาจากการดำเนินมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบเฉพาะกลุ่มที่สอดคล้องกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวแต่ละประเทศ ควบคู่ไปกับการยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยและการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวด ซึ่งช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวในระดับที่น่าพอใจนะครับ นักท่องเที่ยวที่กลับมาที่เราเห็นชัดเจนเลยเนี่ยนะครับ ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวจากจีนนะครับ มาในวันหนึ่งเป็นหลักหมื่นเลยนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งหนึ่งในประเด็นที่หลายฝ่ายจับตามองก็คือสถานการณ์นักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมาเคยมีจำนวนลดลง จากหลายปัจจัยนะครับ ทั้งนโยบายของจีนที่สนับสนุนการท่องเที่ยวภายในประเทศ รวมถึงประเด็นเกี่ยวกับความปลอดภัย ตามที่ปรากฏอยู่ในข่าวทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความลังเลแต่อย่างไรก็ตาม รัฐบาลไทยไม่ได้เพิกเฉยครับ ได้เร่งดำเนินมาตรการเชิงรุกในทุกมิติ ทั้งด้านการตลาด การส่งเสริมการท่องเที่ยว การศึกษาความต้องการของนักท่องเที่ยว ตลอดจนการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย ส่งผลให้นักท่องเที่ยวจีนกลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากเดิมประมาณวันละ หนึ่งหมื่น คนปัจจุบันแตะที่ประมาณวันละ สามหมื่น คนนะครับถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกต่อการฟื้นตัวการท่องเที่ยวไทยในระดับภูมิภาคนะครับซึ่งรัฐบาลเองได้ทำการปรับยุทธศาสตร์โดยเน้นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ มากกว่าเชิงปริมาณเพื่อนำไปสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งในปีนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้วางแผนจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีเพื่อรักษาโมเมนตัมการเติบโตพร้อมเดินหน้าพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสินค้าและบริการควบคู่กันเพื่อยกระดับมาตรฐานให้ทัดเทียมนานาชาติซึ่งการท่องเที่ยวไทยในปีนี้มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จชัดเจน ในการนี้นะครับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนร่วมให้การต้อนรับและดูแลนักท่องเที่ยวอย่างดีที่สุดเพื่อสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางระดับโลกที่มีความปลอดภัยมีคุณภาพและมีความยั่งยืนนะครับทีนี้ลองกลับไปดูที่ทางจีนกันบ้างนะครับบรรยากาศการท่องเที่ยวภายในประเทศของจีนช่วงนี้นะครับทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแห่งชาติของจีนคาดการณ์ว่าจะมีผู้เดินทางทั้งขาเข้าและขาออกเนี่ยเฉลี่ยวันละกว่าสองล้านคนในช่วงหยุดยาวเทศกาลตรุษจีนของประเทศจีนนะครับซึ่งทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแห่งชาติของจีนคาดการณ์ว่าช่วงวันหยุดยาวเทศกาลตรุษจีนปีนี้ ซึ่งเขานับตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับคาดว่าจะมีผู้เดินทางทั้งขาเข้าและขาออกเฉลี่ยประมาณ สองล้านห้าหมื่น คนต่อวันซึ่งเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงวันหยุดยาวของเทศกาลตรุษจีนปีที่แล้วเป็นผลมาจากนโยบายการยกเว้นวีซ่าและมาตรการกระตุ้นการบริโภคโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแห่งชาติของจีนได้เพิ่มการแนะนำบริการจุดตรวจและจัดกำลังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้เพียงพอเพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนการตรวจคนเข้าเมืองบริเวณด่านพรมแดนและจุดตรวจจะดำเนินไปอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมีความราบรื่นตลอดช่วงวันหยุดยาวของเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะครับ กลับมาที่บ้านเราครับคุณผู้ฟังเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างครับเป็นวันไหว้ใช่ไหมครับหลายคนไหว้เสร็จแล้วก็เอาอาหารมาแจกจ่ายกันนะครับเพื่อนำไปทานเพื่อความเป็นมงคลในช่วงเทศกาลตรุษจีนหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ตามความเชื่อของคนจีนและคนไทยเชื้อสายจีนนะครับมีข้อมูลน่าสนใจนะครับคุณผู้ฟังจากทางอนามัยโพลนะครับของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขซึ่งชี้ให้เห็นว่าพฤติกรรมของคนไทยนั้นมีการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัยนะครับในเทศกาลตรุษจีนซึ่งแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยได้แนะนำประชาชนใช้หลักสี่ลอลิงนะครับในการเลือกซื้ออาหารนะครับลอตัวแรกนะครับก็คือการเลือกซื้อของไหว้ ให้เลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้หรือมีป้ายรับรองของทางราชการ ส่วนลอลิงตัวที่สองนะครับก็คือลอล้างครับล้างผักผลไม้และเนื้อสัตว์ให้สะอาดก่อนนำมาปรุงประกอบอาหารลอลิงตัวที่สาม เลี่ยงการปรุงอาหารที่ใช้น้ำมันหรือไขมันมากและให้ปรุงประกอบอาหารให้สุกด้วยความร้อนอย่างทั่วถึง ส่วนลอลิงตัวที่สี่นะครับก็คือลอลดนะครับลดอาหารที่มาจากแป้งและน้ำตาลควรทานอาหารไหว้เจ้าประเภทโลคาร์บหรือว่าคาร์โบไฮเดรตต่ำเปลี่ยนเป็นอาหารโปรตีนสูงไขมันต่ำมีวิตามินและกากใยสูงเพื่อลดความเสี่ยงจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี นะครับซึ่งในช่วงเทศกาลตรุษจีนนั้นก็มักจะตรงกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ขึ้นสูงในหลายจังหวัดนะครับดังนั้นผลจากการสำรวจอนามัยโพลนะครับพบว่าประชาชนไทยให้ความสำคัญกับการลดแหล่งกำเนิดฝุ่นเป็นอันดับแรกนะครับ พฤติกรรมก็เปลี่ยนไปนะครับมีการหลีกเลี่ยงการจุดธูปหรือเผากระดาษเงินกระดาษทอง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวมหน้ากากป้องกันฝุ่น หกสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทำความสะอาดที่พักอาศัยให้สะอาดปลอดฝุ่น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้กรมอนามัยยังได้ขอความร่วมมือประชาชนร่วมปรับพฤติกรรมในช่วงเทศกาลตรุษจีนลดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นและเลือกวิธีการประกอบพิธีกรรมที่เป็นมิตรต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้การเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนเป็นไปอย่างปลอดภัยลดความเสี่ยงจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และส่งเสริมสุขภาพที่ดีของประชาชนนะครับในขณะที่กรมควบคุมโรคนะครับก็ออกมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการฉลองเทศกาลตรุษจีนอย่างมีสตินะครับด้วยการปรับพฤติกรรมการบริโภคนะครับลดอาหารที่มีรสหวานมันและเค็มจัดเพื่อลดโอกาสการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่าโรค เอ็น ซี ดี ครับโดยนายแพทย์มนเทียนคณาสวัสดิ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าเทศกาลตรุษจีนเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความอบอุ่นของครอบครัวชาวไทยเชื้อสายจีนซึ่งอย่างไรก็ตามอาหารยอดนิยมในช่วงเทศกาลนี้มักจะมีรสชาติหวานมันและเค็มจัดซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคไตหรือว่าโรคอ้วนนะครับดังนั้นทางกรมควบคุมโรคขอเชิญชวนประชาชนเปลี่ยนตรุษจีนปีนี้ให้เป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งการดูแลสุขภาพในวันตรุษจีนนะครับที่ง่ายและไม่ขัดต่อขนบธรรมเนียมสามารถเริ่มได้ตั้งแต่การเลือกวิธีปรุงอาหารที่ดีต่อสุขภาพโดยเปลี่ยนจากเมนูทอดหรือผัดที่ใช้น้ำมันมากเป็นการต้มนึ่งหรืออบ เลือกเนื้อสัตว์ไม่ติดมันนะครับอย่างปลาหรือว่าอกไก่เพิ่มผักหลายสีและผลไม้รสไม่หวานจัดในทุกมื้อเพื่อช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีและช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดนอกจากนี้ขอความร่วมมือในการลดการจุดธูปประทัดหรือกระดาษเงินกระดาษทองในปริมาณมากเพื่อลดการสร้างฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะในเด็กและผู้สูงอายุนะครับนี่ก็เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของ สาธารณสุขนะครับเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนเทศกาลแห่งความสุขของคนจีนและคนไทยเชื้อสายจีนทั่วโลกครับ